ค่ะช่วงนี้นะคะบอกได้เลยว่ามันใกล้จะถึงงานออกพรรษาแล้วใช่ไหมคะเทศกาลออกพรรษาก็คือการออกพรรษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีงานมงคลต่างๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าบางคนก็อาจจะบวชหลังออกพรรษาหรือมีการขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้ก็มีเยอะแล้วที่สำคัญนะคะใกล้ๆเดือนกันยาตุลาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานวันเกษียณใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยอยากจะเตรียมหาผ้าผ้าเป็นผืนๆเพื่อจะเอาไปฝากหรือว่าเพื่อที่จะเอาไปตัดเย็บ ผ้าถุงเสื้อชุดสวยๆนะคะอยากจะได้ผ้าเป็นผืนนั่นเองวันนี้แม่ค้าก็เลยได้เอาผ้าสามกษัตริย์มานำเสนอนะคะเพราะว่าลูกค้าก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะมีลายใหม่ๆมาบ้างไหมนะคะวันนี้ก็มีลายใหม่ๆมาแล้วนะคะก็เลยเอามาแนะนำมานำเสนอกันนะคะผ้าสามกษัตริย์เนี่ยหลายคนก็พอจะทราบแล้วเพราะว่าแม่ค้าลงหลายหลายรอบแล้วนะคะ แบบที่ที่ที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นผ้าที่ประกอบด้วยเส้นไหมเส้นฝ้ายแล้วก็เส้นด้ายไหมฝ้ายด้ายรวมกันทอรวมกันนะคะและในลายทอเนี่ยก็จะมีทั้งลายมัดหมี่แบบนี้นะคะตรงนี้เป็นลายมัดหมี่นะคะเนี่ยให้ดูตัวอย่างแล้วก็จะมีลายขิดแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นลายขิดรวมกันนะคะคือพูดง่ายๆว่าซื้อผ้าผืนนี้นะคะคุ้มเพราะได้ทั้งลายหมี่แล้วก็ลายขิดรวมด้วยนะคะแล้วก็ยังมีไหมฝ้ายด้ายปนอยู่เวลาที่เราใส่ผ้าแบบนี้นะคะมันจะมีความสวยงามมากมีความเงางามนะคะแล้วโดยเฉพาะผ้ารุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นผ้าสามกษัตริย์แบบหมักโคลน ปรับนุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะผ้าจึงนุ่มมากนะคะอยากจะให้คุณได้จับกับแม่ค้าจังเลยจะได้รู้ว่ามันนุ่มจริงๆนะคะนุ่มมากๆแบบนุ่มเหมือนเสื้อเด็กเลยคุณ นะคะและที่สำคัญนี่ก็ลายสวยแล้วก็สีสวยมากๆเวลาที่คุณสวมใส่ผ้าที่มันนุ่มๆเนี่ยมันจะรู้สึก ดีขนาดไหนเนาะอ่าทีนี้คุณเห็นคุณสมบัติทั่วไปลงลายอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะขนาดผ้านะคะขนาดผ้าเนี่ยยาวแนวดิ่งเนี่ยจริงๆอาจจะบอกว่าเมตรหนึ่งก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ถึงเลยทีเดียวเราก็เลยตีว่าประมาณเก้าสิบสองเซนเก้าสิบสองเซนนะคะจริงๆก็เกือบเมตรบางผืนก็ถึงเมตรเหมือนกันนะแต่มันไม่ทุกผืนไงเราก็ไม่อยากจะบอกว่าหนึ่งเมตรก็ตีว่าเก้าสิบสองเซนแล้วก็หน้ากว้างแบบเนี้ย แบบเนี้ยก็คือสองเมตรนะคะคุณเอาไปตัดกระโปรงตัดกางเกงหรือว่าตัดชุดตัดเดรสอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยแม่จะแม่ค้าจะให้ดูว่ามันนิ่มขนาดไหนนะคะเนี่ยคุณตัดชุดเป็นจีบรอบจีบทวิตเนี่ยได้เลยหรือว่าจะเป็นกางเกงเราก็อัดผ้ากาวให้มันสวยงามสวยจริงๆนิ่มจริงๆนะคะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะโชว์ลายให้ดูนะคะว่ามันมีลายอะไรบ้างนะคะมันรู้สึกว่าจะมีประมาณสิบกว่าลายที่เอามานะคะ แล้วลายแต่ละลายก็ไม่ค่อยซ้ำกัน แต่ก็มีซ้ำบ้างนะคะ อ่ะก่อนที่จะโชว์ต้องบอกว่าราคาก่อนนะคะ รุ่นนี้เราเคยขายแบบที่ว่าเราต่อหัวให้ลูกค้าแบบยาวๆขึ้นมาเอาผ้าฝ้ายมาต่อเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เราเคยขายราคานี้เลยนะคะ แต่ว่าพิเศษเลยนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้คือเราไม่ต่อหัว ราคาก็ลดลงมาเยอะเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้าคุณจะเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าบริการให้อีก ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เก็บปลายทางก็บวก ห้าสิบ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันเลยนะคะ ไม่มีภาพสไลด์ดูลายเลยไหมคะ จะกางให้ดูทีละผืนจะได้เห็นเต็มๆ เพราะว่าใส่หุ่นอาจจะไม่เห็นรอบด้าน โอเค เริ่มเลยนะคะ อ่า ลายนี้ลายแรก อ่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ สวยไหมคะ นี่สีดำสวยมาก ลายขีดเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยลายหมี่สีขาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ใส่ไปงานสีดำก็ได้ หรือว่างานสีอื่นก็ได้ ตัดกางเกงก็สวย อ่ะ ผืนแรกนะคะ ผืนถัดมา อุ้ยตัวนี้ผ้ามีความเงางามมาก ตัวนี้จะมีสีเขียวหัวเป็ดนะคะ รวมกับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ชัด สีแดงเลือดนกนะคะ ลายขีดตัวนี้ก็สวยนะคะ สีนี้สวย เออ โอเค ถัดมานะคะ ดูทันก็ เดี๋ยวถ้าไม่ไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวแม่แม่ค้าก็ทักแม่ค้ามานะคะ แม่ค้าจะส่งแบบเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ออกโทนม่วงนะคะ ตัวผ้าขีดเนี่ย ตรงลายขีดเนี่ยก็จะเป็นสีคล้ายๆสีครีมนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เริ่มร้อน เริ่มร้อน <laughs> ตัวนี้ออกเป็นสีน้ำตาลทองอ่ะ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีออกชมพูชมพู มีหลายสีรวมๆกันนะคะ แต่สวยมากเลย ผืนนี้ก็สวย เอ้ย เดี๋ยวต้องใส่อย่างนี้ โทษโทษ นี่ต้องกลับด้านนิดนึงนะคะ ด้านนี้นะคะ อ่า ผืนถัดมานะคะ ผืนนี้ก็สวย นี่มีสีน้ำเงินปนด้วยนะคะ อุ้ย อ่า รีบไปรีบไป อ่า ผืนนี้ก็สวยนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่ให้ว่าผืนไหนรหัสอะไรนะคะ อ่า ผืนถัดมานะคะ นี่ก็สวย คือจริงๆอ่ะสวยทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะจับผืนไหนมารู้สึกว่าสวยทุกสีเลย ผืนนี้ก็สวยนะคะ เนี่ย สวยมาก สีเข้มนะคะ ผืนนี้ โอ้นี่ยิ่งสวยเลย เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะหลากสีหน่อย โอ้นี่หวานค่ะ ออกแนวหวานนะคะ อันนี้ก็สวยน่ารักหวานนะคะ สวย ตัวนี้สีชมพู หวานนะคะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ ตัวนี้จะเป็นสีออกโทนเหลืองทอง นี่ อันสีต่อมานะคะ สวยนะคะ ผืนนี้ก็สวย ออกทองทองนะคะ ทองชมพูด้วย อ่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อ่า ผืนนี้ค่ะ นี่ ใครชอบผืนไหนก็ทักมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทำให้ดู ทักมาอยากดูภาพนิ่งๆก็ทักแม่ค้ามานะคะ อ่า ผืนสุดท้ายค่ะ สีม่วง สีม่วงสดใสนะคะ สีม่วงนี้จริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยเราต้องได้ใส่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็สวยมากนะคะ สีม่วงน่าจะกลับด้านอ่ะโอเค โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะ อ่าถ้าคุณดูแล้วมันไม่ทันยังไงอยากจะดูเพิ่มก็ย้อนไปดูหรือทักแม่ค้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ทาง ไลน์ ทางเพจหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเคยค่ะ บ๊ายบาย